สี่โมงสี่สิบแปดในที่สุดก็มาถึงบ้านแล้ว ถึงเป็นที่เรียบร้อย แดดกำลังสวยเลย แล้ว ตอนนี้เวลาประมาณเจ็ดโมงเช้า อากาศอยู่ที่ประมาณสิบแปดกว่าองศา จะพาไปดูว่ารอบๆหมู่บ้านมีอะไรบ้าง ต้นข้างหน้าคือเป็นต้นลำไยนอกฤดู ที่ปลูกได้เพราะว่าเขาให้ปุ๋ยต่างๆลูกลำไยเต็มเลย ตอนนี้เราก็มาจอดตรงตรงฝายกั้นน้ำแม่ทา มื้อเที่ยงเรามาฝากท้องที่ร้านข้าวมันไก่ thailand ข้าวดี เนื้อไก่ดีนุ่ม แล้วก็น้ำซุปเออน้ำซุปนี่เด็ดมาก น้ำซุปมันมีความแบบน้ำซุปแบบจีนๆหน่อย มีแบบรสโครงไก่หอมๆอะนะ ร้านเนี้ยได้ยินมาหลายครั้งแล้วว่าอร่อย แล้วก็มาลองก็อร่อยจริงๆ ไปไปต่อ Men in Men in Black ก็คือเป็นเอสเปรสโซ่ช็อตใส่ครีมข้างในมีความคล้ายอัฟโฟกาโต้เหมือนกัน อร่อยดี ถึงเวลาประชุม
พี่พลอยเริ่มเลยไหมคะ
ได้เริ่มเลย มื้อเย็นวันนี้เราหุงข้าวไว้เองแล้วก็กับข้าวเราเป็นหมูตุ๋น ขณะนี้เป็นเวลาหกโมงครึ่งนะครับเราเตรียมตัวที่จะไปขี่มอเตอร์ไซค์เข้าไปที่ตัวเมืองเชียงใหม่ไปทานอาหารเช้า พร้อมเดินทาง อาหารมื้อเช้ามื้อแรกวันนี้ ร้านโจ๊กโตเกียว ร้านที่คนท้องถิ่นกินกันอร่อยดีครับเป็นน้ำซุปก็เป็นเป็นเป็นน้ำซุปของคนจีนหมูสับอร่อยดีก็ถือว่าเป็นร้านอาหารเช้าที่ดีอีกร้านหนึ่ง ร้านต่อมาสภากาแฟเจ็ดแปดหกก็เป็นร้านท้องถิ่นมากเป็นร้านที่คนในพื้นที่เนี่ยจะมานั่งดื่มกาแฟกินไข่ลวกเราสั่งชาร้อนนมข้นที่เขาใส่มาค่อนข้างกำลังดีชาหอมแล้วก็ที่เราชอบมากคือโรตีสิ่งที่ดีมากคือตัวเนื้อแป้งมันเป็นเนื้อแป้งที่หอมแล้วก็นุ่มอร่อยมากอันนี้ดีมาก เรามาดื่มกาแฟต่อที่ The Baristo Train Station สาขานี้คืออยู่กับใกล้ๆกับสถานีรถไฟ สถานที่ค่อนข้างสวยเลยแล้วก็ที่เราดื่มเนี่ยก็เป็นตัว Dirty ก็ถือว่าอร่อยดีใครที่สายถ่ายรูปไปเราว่าน่าจะชอบอยู่แล้วที่นี่เนี่ย space ค่อนข้างสวยการจัดร้านค่อนข้างสวยอยู่แล้วสำหรับบาริสโตใครที่ยังไม่เคยมาก็อยากให้ลองมาแวะดู มื้อเย็นวันนี้ขับมากินในตัวเมืองลำพูน มากินร้านเนื้อย่างคุณชายยากินิคุ ร้านนี้เนี่ยเป็นเนื้อย่างที่ค่อนข้างเป็นเนื้อพรีเมียมย่างบนเตาถ่านนะครับแล้วก็เนื้อเขาเนี่ยมีให้เลือกค่อนข้างหลากหลายมีทั้งเนื้อย่างปลาหมึกดองกระดองปูที่เป็นมันปูอ่ะแล้วก็มีกิมจิมีเครื่องเคียงค่อนข้างเยอะเลยเนื้อลายชมพูเขาบอกว่าในตัวของวัวเนี่ยจะมีเนื้อส่วนนี้มีอยู่น้อยมากแล้วก็เขาได้มาค่อนข้างจำกัด สำหรับใครที่จะมาลำพูนเนี่ยก็แนะนำให้มาลองที่ร้านเนื้อ คุณชายยากินิคุดูอร่อยเลย ทริปเช้าวันนี้โดยการนั่งมอเตอร์ไซค์โอเวอร์ ไปเลือกจะเข้าอีกทีไปไหนนะเข้าป่าซางก่อน เข้าป่าซางเสร็จแล้วก็จะค่อยเข้าไปที่ Lamphun เพราะว่าจะไปกินอาหารเช้า ไป ปัง ขอบะหมี่แห้งเกี๊ยวครับ
มีปูกับหมูแดงใส่อะไรบ้างครับ
เอ่อใส่รวมก็ได้ครับ
ได้
อิ่มแล้วไปต่อ เดี๋ยวไปกินกาแฟ เอ่อกาแฟที่ร้านเนี่ยถ้าเกิดว่า คนที่ชอบทั้งกาแฟนอกแล้วก็กาแฟไทยเนี่ยแวะมาลองได้มีหลายเม็ดเลยเขาคั่วเองด้วยเพราะฉะนั้นเขาก็สามารถแนะนำได้ว่ากาแฟที่เราชอบเนี่ยชอบโทนเปรี้ยวโทนช็อกโกแลตโทนอะไรเนี่ยสามารถบอกเขาได้ว่าชอบแบบไหนแล้วน้องเขาก็จะเลือกเม็ดกาแฟที่เหมาะสมกับเราให้ร้านเขาเปิดตั้งแต่เจ็ดโมงเช้าจนถึงหกโมงเย็น ใครที่ชอบกินกาแฟเย็นๆหรือว่าคนที่ตื่นเช้าอยู่แล้วก็แวะมากินกาแฟร้านนี้ได้กาแฟดีเลยลองแวะมาดูครับ ไปต่อจ้าภารกิจต่อไปจะไปลองร้านโกโก้ ร้านต่อมา ร้านตามช็อกโกแลตคาเฟ่ ที่ร้านมีเป็นยังไงบ้างนะครับ
ครับก็ถ้าตัวเมนูเครื่องดื่มเนาะก็จะมีตัวเมนูที่ชงจากผงโกโก้
ครับ
แล้วก็มีเมนูโซดาที่ใช้วัตถุดิบในท้องถิ่นเนาะส่วนถ้าเป็นเมนู signature เนี่ยก็จะเป็นช็อกโกแลตที่ทำอ่าเป็นช็อกโกแลตที่ร้านเราทำเองใช้เมล็ดไทยทั้งหมดเนาะ มาจากหลากหลายจังหวัด
ก็คือมาร้านเขาเนี่ยเขาจะมีให้ชิมก่อนด้วยว่า ช็อกโกแลตที่เขามีเนี่ยความหวานประมาณไหนที่เราชอบ แล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยเขาก็จะให้ชิมว่าแหล่งที่มาของช็อกโกแลตมีตามจังหวัดต่างๆประเทศไทยว่ามีแบบไหนบ้าง หลังจากนั้นพอเราชิมที่เราชอบแล้วเนี่ยเขาก็จะชงให้เรา แล้วก็เขา ดีมากเลยในการให้ความรู้ของเรื่องช็อกโกแลตว่า ความหวานแหล่งที่มาตัว taste ของมันเนี่ยรสชาติยังไง ครับ อืม อร่อยมากครับ <laughs>
I call you up in the middle of the night, been bothered by dreams, ain't feeling alright. You give me comfort, say just give it some time. By the end of our talk, I'm feeling just fine. You and I will always know where we belong. This ain't no ordinary love we got going on.
นี่โผล่มาจากไหนเนี่ย ลงไป ลงมาเล่นน้ำข้างล่างมาใช่ไหม ฮะ ฮะ ไปไหน ไปไหน หืม ไม่ต้องยุ่งกับเชือกเลย แหม รวมกลุ่มเป็นแก๊งสี่ตัวนะ เดินเป็นกลุ่ม อืม มาถึงที่แคมปิ้งเนส อันนี้เราจองมาพักหนึ่งคืน วันนี้เรามาพักที่แคมปิ้งเนสอยู่ตรงแม่วาง ที่นี่คือเป็นสไตล์แคมปิ้งอะเนาะ อันนี้เป็นบ้าน layout ของพื้นที่แคมปิ้งเนสเนี่ย ลักษณะเป็นตัวเต็นท์ที่วางขนานซ้ายขวา แล้วก็ตรงกลางเนี่ยก็จะมีที่ก่อกองไฟตอนกลางคืน แล้วก็มีเต็นท์เปิดหนังกลางแปลงตอนกลางคืน ที่เราพักจะเป็นหลังนี้ นั่นคือเป็นตัวเต็นท์นอร์ดิก แล้วก็ห้องน้ำเนี่ยก็จะอยู่ด้านนอกอยู่ด้านข้างตรงนี้ อันนี้เป็นพื้นที่ภายในเต็นท์
And number two, on the whole arresting me thing, I totally get it. You know, baby, baby did a bad, bad thing. Yeah.
I would be up waiting for you if you had to leave. I would wait a lifetime if you were at sea. I just wanna say that I feel that our love is real. Maybe we should hurry up and seal the deal. Oh, oh.
ออกเดินทางจากแคมป์เข้าสู่ตัวเมืองเชียงใหม่ นี่นี่คือหน้าตาเหมือนกล้วยไข่ อันนี้คือกล้วยอะไรครับ
กล้วยไข่ค่ะ
โอ้ตัวใหญ่เนอะ อยากออกมาแล้วสิ เมื่อไหร่ได้ออกมาเที่ยว นี่เป็นนกหรือเป็นไก่ที่มาอยู่บนต้นไม้เนี่ย ไอ้พวกนี้คือบินเก่งมาก แล้วก็เป็นตัวผู้ทั้งหมดโดนจับมาแยกอยู่แถวนี้เพราะว่า ร้องดังเหลือเกิน
ขณะนี้กำลังเดินทางไปขึ้นเครื่อง หลังจากที่ไม่ได้เจอหน้าสามีมาเป็นเวลาสิบกว่าวันแล้ว นางหนีออกจากบ้านไป นางไปอยู่ลำพูน แต่ว่าเราก็มีงานมีการที่จะต้องจัดการถูกไหมคะ ก็เลยต้องมาตามไปทีหลัง เอาล่ะ ไปขึ้นเครื่องขณะนี้ไปสุวรรณภูมิก่อนจ้ะ
มารับแล้ว ยินดีต้อนรับสู่เชียงใหม่เจ้า
ไม่เจอกันนานเลยนะ
ใช่คิดถึงเลยตั้งกี่วัน
สิบกว่าวันนะ
นานจริงๆนะฮะ
นานมากๆเลยนะ คิดถึงมากๆเลยนะ
เหมือนกันเลย
โอ้ยดีใจจังเลยคิดถึงจริงๆนะนี่
อืม เลยเราไปกินอะไรกันดี
<laughs> เรามีแต่คำถามนี้เหรอชีวิตคะ สวยจังเลยพระอาทิตย์จะตก ภูเขาสวยเลย
เย้ยินดีต้อนรับสู่บ้านเรา กับข้าวในวันที่ น้องมาแล้ว ก็จะดูดีกว่าวันที่เราอยู่คนเดียว
ดีไหมอ่ะ งงมากเลยอ่ะ มาถึงแล้วมีแต่ปอนสึอยู่หนึ่งซอสถ้วน ไม่มีอย่างอื่นเลยอ่ะพี่
Good morning ตื่นกันเถอะ มาเล่นกันเถอะมาเล่นกันเถอะ ไก่เรียกแล้วบอกให้ไปเก็บไข่แล้ว
ไก่เลี้ยงแต่เที่ยงคืนแล้วก็
ไปเก็บไข่กันเถอะเก็บไข่กันเถอะ
ไม่เก็บไข่เหรอ
ใช่ ไปเก็บไข่กันโอ้โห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  นี่จะไปตีไก่แล้วจะไปเก็บไข่เนี่ย
อีตัวไหนที่มันขันเดี๋ยวโดนตีเดี๋ยวก็โดนตี มีไหม แล้วอันนี้อ่ะ
คราวนี้ได้มากี่ฟอง
ได้มาหกฟองกับหนึ่งขนตูดไก่ หนูเหมือนจิงโจ้ไหม
อืม
พี่มีพลังวิเศษเหรอ
ได้โชว์ให้ดูป่ะ แต่พลังพิเศษให้ใบไม้มันลอยได้ เฮ้ย ไปตามคำเรียกร้องซื้อซีอิ๊ว กับน้ำมันหอย เอ๊ะวัวจะมากินเกงในพี่ไหมอะ
มีเรื่องเดียวที่เป็นปัญหาชีวิตใหญ่ก็คือ
วัว
กลัวทำไม
กินเกงในเปล่า
จริงๆเหรอ นี่คือนี่คืออีกมือนึง ถือเราตากเกงในไว้เหรอ
เอาไปตากบนบ้าน ปิดประตูยังไงอะเรามันสูงอะเข้ามารถไม่ได้ก็ถืออย่างนี้แหละถ้าทิ้งเอาไว้เดี๋ยววัวมันก็เอาไปกิน
ป่ะ
มื้อยามบ่ายนี้เราทำอะไร
หอมมาก นี่ปรุงน้อยมากเลยนะ
อือฮึ อืมอร่อยมาก เดี๋ยวเราจะเข้าเมืองเชียงใหม่วันนี้เรานัดเพื่อนเอาไว้
เป็นการรวมพลรวมพล
รวมพลที่เชียงใหม่ก่อน แล้วก็ค่อยเป็นรถทริปแคมปิ้งไป ไปเดี๋ยวเรา
บอกลาไก่
เงียบเงียบบ้าง ร้องทั้งวันเลย
บอกไก่หรือบอกเมียนะอันเนี้ย
ฮะ บอกไก่ ขบวนรถเราวันนี้ เราจะเดินทางทั้งหมดหกวันห้าคืน ครับ
ความบันเทิงก็คือเริ่มขึ้นแล้วจ้า
คุ้มค่ามากในการที่เราตื่นมาดูพระอาทิตย์เช้านี้